สวัสดีค่ะ อยู่กับทรายจาก KG Solar อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาสำรวจบ้านลูกค้าหลังจากที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะคะ มาฟังรีวิวจากลูกค้ากันดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องทรายพี่ตานะคะพี่ก็เป็นวิศวกรนะคะแล้วก็ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
คำถามแรกเลยนะคะ อยากจะถามพี่ตาค่ะว่าทำไมถึงเลือกลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์คะ
ค่ะก็คือศึกษาเรื่องของโซล่ามานานนะคะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็คือว่าใช้โหลดเยอะก็คือมีบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็มีตู้เย็นเยอะตู้เย็นใหญ่ๆเยอะซึ่งค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยตกประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนก็เลยคิดว่าการติดโซล่าเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันแล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟได้ค่ะ
อยากจะถามว่าทำไมพี่ถึงเลือก KGsolar คะ
ก็ชื่อเสียงของบริษัทที่มีมายาวนานแล้วก็ เรื่องของการที่ maintenance หมายถึงว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วมีการดูแลหลังจากการใช้งานเป็นอย่างดีก็คือหลังจากติดตั้งเสร็จนะคะมันมันจะมีเรื่องของซอฟต์แวร์บนมือถืออะค่ะซึ่งบางทีอะระบบมันตัด แต่เราก็ไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีน้องโทรมาบอกให้ดูว่าพี่เช็คระบบหน่อยครับตอนนี้ระบบมันไม่ไม่ลิงก์กับกับที่ที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ เนี่ยก็คือมีมีคนที่ติดตามเราอยู่อ่าดูแลมากกว่าเราดูแลตัวที่ที่บ้านเองอะไรเงี้ย
แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ยังลังเลที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่บ้างคะ
เราดูในเรื่องของระยะยาวแล้วก็ในอนาคตคิดว่ายังไงยังไงอ่ะประเทศไทยอ่ะมันร้อนแน่นอนอ่ะร้อนมากๆนะคะและที่สำคัญคือเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็ไม่อยากให้เขาแบบทรมานอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าการที่มีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีตัวชดเชยพลังงานก็จะทำให้เราอยู่บ้านในเวลากลางวันได้อย่างแบบเปิดเปิดแอร์ให้แมวนอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเงี้ยก็เรารู้สึกว่าเออเราไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายมากเกินไป
ก็อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอสามคำให้กับ KGsolar หน่อยค่ะ
ค่ะคุ้มค่าน่าลงทุนค่ะ
เออให้เกินสามคำเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตามากๆเลยนะคะ คุณสมถวิลนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับทาง
ค่ะ
KGsolar นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ